คลิปนี้เราจะมาทำวิธีการเดินทางนะคะ จากเมืองมัตสึโมโตะค่ะ ซึ่งเราเช่ารถขับมาจากโตเกียวนะคะ เราออกเดินทางกันไม่เช้ามากนะคะ ถึงที่สถานีโอกิซาวะก็ประมาณ 10 โมงค่ะ ซึ่งหลาย ๆ คนก็คืออาจจะมาตั้งแต่เช้านะคะ การเดินทางถ้าเกิดมาเองก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งถ้าใครไม่ได้เช่ารถมานะคะ ก็สามารถนั่ง JR จากมัตสึโมโตะนะคะ แล้วก็มาลงนะคะ แล้วก็นั่ง local bus อีกทีหนึ่งค่ะ เพื่อไปที่สถานีโอกิซาวะระหว่างทางที่นั่งรถมานะคะ ก็จะมีธรรมชาติให้ชุ่มฉ่ำนะคะ เขียวชอุ่มตลอดสองข้างทางเลยค่ะ แล้วก็วันที่เราไปเนี่ยก็คือฝนมันจะตกด้วย แต่ว่าเราก็เสี่ยงขึ้นไปนะคะ ก็สภาพอากาศได้ค่ะ วันที่ขึ้นไปก็ได้เห็นกำแพงหิมะนะคะ ตอนนี้เรากำลังขับรถขึ้นไปนะคะ เพื่อนำรถไปจอดที่สถานีโอกิซาวะนะคะ ซึ่งเป็นสถานีจุดเริ่มต้นของการขึ้นไปดูนะคะกำแพงหิมะค่ะ ระหว่างทางขับขึ้นไปนะคะ ก็จะมีโค้งบ้างเล็กน้อยแต่ว่าไม่ชันมากนะคะ ก่อนเดินทางมายูก็หาข้อมูลนะคะ กลัวว่าจะชันมากแล้วเราจะขับรถขึ้นไปไม่ได้นะคะ ก็โชคดีได้ที่ในกลุ่มนะคะเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ หลาย ๆ กลุ่มที่ให้คำแนะนำว่าสามารถขับขึ้นไปได้ ถึงแล้วค่ะโอกิซาวะ station ไปถึงแล้วก็ไปซื้อตั๋วได้เลยนะคะ ของเราขึ้นลงฝั่งนี้ก็ซื้อแบบไปกลับได้เลยคนละ 12,500 เยนถ้าจำไม่ผิดนะคะ ต่อที่ 1 เราจะขึ้นรถบัสไฟฟ้าอุโมงค์คันเดนขึ้นไปค่ะ การขึ้นไปชมก็จะขึ้นได้ทั้งสองฝั่งนะคะ จากทาเทยาม่าที่มาจากนาโกย่าหรือว่าจากมัตสึโมโตะอย่างเราที่เราไปจากโตเกียวนะคะ ต่อที่ 2 นะคะ เราจะเดินผ่านเขื่อนคุโรเบะนะคะ เป็นเขื่อนที่สูงที่สุดในญี่ปุ่นนะคะ ใช้เวลาประมาณ 15 นาที แต่ว่า 15 นาทีตรงนี้จะไม่เบื่อเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเดินผ่านลอดอุโมงค์ไปแล้วนะคะ เราก็จะเห็นวิวของเขื่อนที่สวยงามมากๆเลยค่ะ ตอนที่เราไปนะคะ ก็มีหิมะแค่บนยอดเขานะคะ ก็จะมีฝนตกแล้วก็จะมีหมอกนะคะ เป็นบรรยากาศที่สวยและเปียกมากค่ะ ต่อที่ 3 นะคะ เป็นคุโรเบะ Cable Car นะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นต่อที่ 3 ก็ขึ้นไปอีก 1 ต่อนะคะ ก็คือไม่ยากค่ะทุกคน คือเดินเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบ คือไม่เหนื่อยมาก ตอนแรกที่หาข้อมูลก่อนไปก็กลัวจะหลงนะคะ แต่พอไปถึงแล้วเนี่ยนะคะเขาจะมีเจ้าหน้าที่บอกเลยค่ะ และมาถึงนะคะต่อที่ 4 ค่ะ tateyama Ropeway นะคะ ตรงนี้ก็คือเราจะได้เห็นวิวที่สวยมากๆนะคะ ของเทือกเขา Japan Alps นะคะ วันที่ไปก็อากาศไม่ค่อยจะดีหน่อยนะคะ ก็จะมีฝนด้วยทำให้การถ่ายภาพบนกระเช้าเนี่ยอุตส่าห์ได้นั่งข้างหน้าเลยนะ ติดกระจกก็จะได้ภาพมาประมาณนี้ค่ะมัวๆไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เอาโทรศัพท์ติดกระจกแบบแนบเลยค่ะ ต่อที่ 5 นะคะ ก็จะเป็นต่อที่ขึ้นรถบัสไฟฟ้าทาเทยามะอันนี้คือไม่ได้ถ่ายนะ เพราะว่ารีบค่ะรีบขึ้นไปข้างบนกลัวว่าจะคนเยอะนะคะ ก็ตัดมาที่ภาพจุดหมายปลายทางเลยยูคิโนะโอตานินะคะ เป็นจุดกำแพงหิมะนะคะ ถ้าฝนไม่ตกบรรยากาศดีนะคะ ก็ว่าจะไปเดินรอบๆเส้นทาง Japan Alps ซะหน่อยนะคะ แต่ว่าก็ได้ประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าเราโชคดีมากเดินออกมาแป๊บหนึ่งอะคือฝนมันยังตกไม่แรง แต่พอกำลังเดินกลับอะฝนตกแรงมากนะคะ ก็ได้ชมวิว Japan Alps แล้วก็กำแพงหิมะที่เราไปตอนนั้นสูง 14 เมตรนะคะ ก็ครั้งหนึ่งในชีวิตได้ไปเยือนมาแล้วนะคะ ก็ดีใจมากๆเลย แล้วก็สวยงามมากๆ ถึงแม้ว่าฝนจะตกนะคะ ใครที่มีโอกาสก็อยากให้ลองไปดูนะคะ มันสวยงามมากๆเลยค่ะ